ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนไม่อยากออกจากบ้านกันใช่ไหมล่ะ ไหนจะอากาศร้อน ไหนจะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไหนจะโควิดอีก งั้นวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆ กับเมนูนามะช็อกโกแลตค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนผสมกันเลย ดาร์กช็อกโกแลต สามร้อยห้าสิบ กรัม นม หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ผงโกโก้ ไว้สำหรับโรยหน้าน้องนามะค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบแบบเข้มๆ สามารถเพิ่มดาร์กช็อกได้ตามใจเลย แต่ถ้าอยากเพิ่มความหวานแล้วก็ เพื่อนๆสามารถใส่นมข้นหวานเพิ่มได้เลยค่ะ ต่อมาเทดาร์กช็อกที่เตรียมไว้ลงในถ้วยที่จะนำไปละลายเลยค่ะ แนะนำว่าควรเป็นขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ จากนั้นตั้งน้ำแล้วรอให้เดือดค่ะ เพราะเราจะละลายดาร์กช็อกด้วยการใช้ไอน้ำ แต่เพื่อนๆสามารถใช้ไมโครเวฟแทนได้นะคะ เวฟสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอแล้วค่ะ เพราะถ้านานกว่านี้เนี่ยดาร์กช็อกจะไหม้ได้นะคะ พอดาร์กช็อกเริ่มละลายแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆคนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอดาร์กช็อกละลายหมดแล้วเนี่ย จะได้แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เพื่อนๆก็เอานมที่เตรียมไว้มาเทได้เลยค่ะ แต่แนะนำว่าควรเป็นอุณหภูมิห้อง หรือจะเอาไปอุ่นให้พอร้อนก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะได้เนื้อเหนียวๆแบบนี้ค่ะ ถ้าของเพื่อนๆยังไม่เหนียวแบบนี้ให้คนต่อไปก่อนนะคะ มาต่อกันที่ภาชนะที่เราจะใส่ดาร์กช็อกลงไปเพื่อเข้าฟรีซค่ะ ง่ายที่สุดเลยก็คือกล่องทัพเปอร์แวร์นั่นเองค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์สี่เหลี่ยมที่ไว้ใช้ทำขนมโดยเฉพาะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ และกระดาษที่ใช้รองนะคะ แนะนำเป็นกระดาษไข เพราะจะได้ง่ายตอนเวลาเราหยิบดาร์กช็อกขึ้นมาตัดค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระดาษไขก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่จะแอบยากนิดนึงตรงที่เพื่อนๆจะต้องตัดดาร์กช็อกแข็งๆ ทั้งๆที่ยังอยู่ในกล่อง เพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่ามีกระดาษรองไขจะง่ายกว่านะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เอาดาร์กช็อกที่เราเพิ่งทำกันเสร็จ เทใส่ลงไปเลย เทเสร็จแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วนะคะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เราจะแช่ฟรีซทิ้งไว้แค่ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซกันเลย พอครบ สามสิบ นาทีแล้วก็ให้เพื่อนๆหยิบออกมาจากกล่องได้เลยนะคะ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเนื้อไม่ค่อยเรียบใช่ไหมคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปค่ะ หยิบออกมาแล้วคว่ำได้เลย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆค่อยๆแกะกระดาษไขออกจากตัวดาร์คช็อกนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ต้องระวังมากที่สุดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆวัดขนาดแล้วก็ลงมือตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้เลย โดยเราจะใช้ขนาด สามคูณสาม เซนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ต่อมาก็โรยผงโกโก้บนภาชนะที่เพื่อนๆเตรียมไว้ได้เลย ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้ผงไมโลหรือผงโอวัลตินแทนได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำดาร์กช็อกที่เราตัดไว้มาวางได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆร่อนผงโกโก้ด้านบนอีกรอบ ตรงนี้เนี่ยระวังเลอะด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ทานนามะช็อกโกแลตสุดเข้มข้นแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ